เอ๊ะเสียงอะไร ดังตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย ออกไปดูดีกว่า เอ๊ะ มีแตงโมยักษ์นี่ เฮ้ย อีกตัว โอ้ my god โอ้ยจะทำไงดีเนี่ยหาย คือตอนนี้แตงโมบุกเรา มากว่าสองร้อยสามสิบหก ตอนแรก น่าจะมีสองร้อยห้าสิบเอ็ดแต่ทำไมตอนนี้เป็นสองร้อยห้าสิบหกละมาสวัสดีทุกคนก่อน สวัสดีค่ะทุกคนอยู่คุณน่าเชื่อค่ะเกมซากุระ School Simulator ค่ะวู้ช่วงนี้เราจะพา มอเตอร์ไซค์ สามารถมันสามารถยิงได้นะทุกคนแบบว่า เออ ยิงได้ อืมแค่นั้นพอ แต่ตอนแรกเราเสร็จมาสองร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ตอนนี้มันสองร้อยสามสิบหกแสดงว่าโดนรถชน โอเคแตงโมยังติดอยู่ เฮ้ย อ้าวโอ้ยโอ้ย เราหนีแตงโม เราหนีแตงโม เฮ้ยเอือกโอ้ my god ช่วยฉันก่อนเฮ้ยพี่สตาร์มาพี่สตาร์มาเฮ้ย อ่ะหนีหนีอ้า ไม่ อ้าจะตุยแล้วจะตุยเออมาหนีในร้านสะดวกซื้อก่อน ฮะมาหลบหลบหลบไม่ใช่หนีหลบ เฮ้ย ทำไงดีโอ้ my god ถือว่าเยอะอยู่ จะไปรักษาตอนนี้ก็คงไม่ทันแบบนั้นทุกคน โอเค โอ้ my god เอิมมีอะไรประทังชีวิตให้หนูได้ไหมคะ อืม โอมเอาอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราใกล้จะพร้อมลุยแล้ว อืม โอเคพร้อม ลุย ไป เนาะ โอ้ my god เราจะจัดการได้หมดไหมเนี่ย โอ้ my god เออเออ เฮ้ย เฮ้ยหนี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 นะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเล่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 เฮ้ยมาดักอะไรกันไหลคะตรงนู้น เราต้องไปตรงนู้นซึ่งมันมีแตงโมตัวหนึ่ง โอ้ย โอ้ย เราต้องไปหลบกับแก๊งเอลซ่านี่นะ เฮ้ยบ้าตาย แก๊งเอลซ่าจัดการเลย โอ้ my god ต่อยสบอ เราเข้าไปหลบก่อนไปหลบเข้าเข้าเข้าไปเข้าไปเข้าไปสิเข้าไปให้ได้ โอ้ย ขอยาเช็ดแผลก่อน เนี่ยไม่ใช่มันก็ไม่ได้อะ ใช้ไม่ทันอ่ะคุณโอ้ย เราไม่ได้วีนใส่คนนะเราวีนใส่แตงโม ไม่ใช่ ไอ้เนี่ยโอ้ย อุ๊ยมันผีสิงมันจะจ้องเล่นทุกคนเลย เอ้ย เฮ้ย ต้องไม่ขยับไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับอ้าวชิวสาวใช้เห็นไหม อ้าว ไปหลบบนหลังคาก่อนโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย บ้านใครปะเนี่ย เขาจะไป เขาจะเขาจะ เฮ้ยเขาไม่ได้ เราไปว่าตัวเองก่อนวับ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  เฮ้ย เราขอกลางวันแล้วก็ขอชุดแพทนะคะ น่าจะเร็วกว่า อืม เจ๊ชอบกับหนีอ่ะเออ เฮ้ยมอเตอร์ไซค์อยู่ไหน โอ้ my god สงสัยติด โอเค คือมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ อ้าว ยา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  เออ อ่า ใครมาหาข้าก็ต้องโดนอ่ะ โอ้โห ยา เออยา เฮ้ย เออ เอาดิมาฉันไม่กลัวหรอกตอนนี้ เราใส่สู้ชีวิต เราจะไปจัดการตรงแร่เหล็กอะ เริ่มต้นกันที่เลยวู้ เฮ้ยตกใจ ตกใจหมด ชน เอ้ยชนไม่ทันค่ะ มา ใช้ ไอเทมยักษ์ของฉันน่ะ ที่ต่ออือ ตรงนี้ก็มี มีตรงนี้ไหมอุ๊ย กระเด็นเลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยเลือดเราก็ไม่ลด ว้า ยิงไม่หมด ทำอะไรก็ไปไปเลยทุกผาที่ทำฉัน อย่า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  อย่า เฮ้ยเออ เฮ้ยมันมาแล้ว คือก่อนไม่สนใคร เอิม เตรียมป้องกันตัวเองไว้ก่อน มันไม่มันไม่มีจำกัดสักหน่อย ย้ายเฮ้ยตายแล้ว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  อุ้ยเฮ้ยตอนนี้เราหลุดเราหลุด หลุดโอ้ my god เราใส่นั่น เออ ต้องไปให้ถึง เออ เอ้ย เออ เออ เอ้ย ฉันหลบก่อน หลบก่อน เฮ้ยอ๋อ ทำไงดี ตอนนี้ เราได้อืม ใส่ไปเลยจ้า จะรออะไรล่ะ เออ อืม มาสิครับ เออมาสิ ใครมาทำฉันก็ต้องโดน อึบ ชิลึบ มาสิ เออ หลอกแค่ไม่กี่ ตอนนี้เริ่มสบายแล้ว ตอนอยู่นิ่งๆก็ เสร็จ เสร็จแล้วเสร็จเรา ว้าย โอ้ยเกือบแล้ว ช่วยขั้นเทพหน่อยครับ เฮ้ย เอาให้ถึง เอาที่ถึง เออ มาสิ เออ มาสิ โอ้หนีเขาไปทำไม เขาไปทำไม ทำไมไม่ออกมาเล่นกันก่อนล่ะ มาสิ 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 อ่ะ อ่อนให้ ออกมาหน่อย ทำไมต้องไปลงกันที่ทะเลทราย ทำไม ไม่เล่นกับฉันก่อน อือ มาจัดการก่อนสิ ตอนที่ฉันไม่มีรถไฟทำไมจัดการได้ล่ะ โอ้ เออ มันเจ๋งนะใช่ไหม เจ๋งใช่ไหม เออ มันเจ๋งครับไปนะทุกคน โอเค มา เออ จัดการรวบเร็ว เอ้ยหรอ เออ อืม ตามอยู่ข้างหลัง อือ อือ เฮ้ย ไปทำอะไรกันตรงนู้น ไปทำอะไรกัน อึ๊บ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  เราจะมุ่งหน้าไปหาเจ้าตัวหนึ่ง มันหนีเรา หนีทำไมไม่รู้ เห็นไหม จะหนีทำไม อุ้ย เออ ใครอยากมาจัดการเราก็เชิญ เราพร้อมอยู่เสมอ โอเค เราจะจัดการตรงนี้ก่อนแล้วกัน อืม ไม่เห็นมีอะไร ทำไมมันบอกว่ามี แต่เราออกสิ อืม อืม อ่า ฉันไม่มีอะไรแล้ว อืม ตามมาเลย เฮ้ย อ่ะ ที่ไม่มีมอเตอร์ไซค์กล้ามา อะไรของพวกนายเนี่ย ฉันลากมาเพื่อแบบนี้ ยอ ไปไหน ปิดคลิปแล้วกัน สำหรับวันนี้พบกันนะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย จัดการตัวนั้นก่อน ไม้ฆ่าจัดการซะก่อน อืม มันอยู่ไหนมันดื้อจัง จัดการตัวเดียวก่อน โอเค บ๊ายบาย